ผมจะรวมร้านเนื้อเด็ดนะฮะ โดยจะเป็นเนื้อญี่ปุ่นแต่ละร้านแต่ละสไตล์นะครับคิวเต็ม โอ้โห ผมรู้เลยว่าคุณผู้ชมคิดอะไรอยู่ ไม่ครับไม่ perfect มากครับ ลิ้นใครใหญ่กว่ากันฮะ ถ้าเราเห็นว่ามันแดงเกินไปนะครับ เราก็เอาลงไปอย่างนี้นี่ ร้านคือนั่งเรียงกันมีแค่9ที่นะครับ ชื่ออาจฟังดูแปลกๆเลยนะ แต่จำชื่อนี้ไว้นะฮารุฮิโจ และสำหรับทริปโตเกียวนี้นะครับ ผมจะรวมร้านเนื้อเด็ดนะฮะ โดยจะเป็นเนื้อญี่ปุ่นแต่ละร้านแต่ละสไตล์นะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ต้องการันตีด้วยนะครับว่าเด็ดจริง ถ้าไม่เด็ดจริง ไม่ให้ on air นี่ และตอนนี้นะครับเรามาถึงร้านแรกนะ เพื่อนคนญี่ปุ่นจองให้ ซึ่งผมบอกโจทย์ไปเลยบอกอยากได้ยากินิกุเนื้อย่างแบบโดนๆลิ้นย่างแบบโดนๆจัดให้ร้านนี้ครับผมไป ลุยกัน ดูหรูหราเลยฮะร้านนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไง ลุย ชั้น6ชั้น6ชั้น6นี่
เอาแล้วไม่
โจโจเอ็นนี่โจโจเอ็น
มีภาษาอังกฤษอีกแล
ไป้ดิครับ
ว
อย่างเงี้ยเราชอบ
นี่เหมือนเป็นแบบตึก
ตึก high-end เลย ข้างล่างขายปาเต้ข้างล่างขายนาฬิกาเนี่ยมี
อืม
Hourglass เฮ้ย เปิดมาปั๊บคอร์สแรก 40,000 เยน คือร้านเนี่ยต้องบอกนะครับว่าถ้าจองมื้อเย็นเนี่ยยากมากเต็มตลอด วันนี้เราเลยได้มื้อกลางวัน และมื้อกลางวันเนี่ยข้อดีคือราคาจะไม่สูงเท่ากับดินเนอร์ เพราะฉะนั้นเราลุยกันดีกว่า
あ、そうで、
Super deluxe อ๋อ can mix
It's mix.
โอเค mix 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 โอเค
It's okay.
yes ร้านนี้นะครับต้องบอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆนะครับเปิดมาห้อง private แล้วแบบพนักงานเนี่ยเขาต้องแบบเดินเข่ามาเลยนะ โอ้โหแบบจนเราเกรงใจอ่ะแล้วก็มาแบบผูกผ้าพันคอต้องดูนะฮะว่าเมนูจะเด็ดสมชื่อหรือเปล่า และทีเด็ดที่ห้ามพลาดนะครับก็คือกิวตังหรือว่า beef tongue นั่นเอง วันนี้ผมก็เลยสั่งแบบที่เป็นรวม beef tongue นะ special beef tongue แล้วดูดิเขาห่อไว้แบบนี้ ถ้าเขาห่อมาแบบนี้แสดงว่าเขาให้ย่างแบบนี้ครับ นี่ โอ้โหอันนี้เรียกว่า perfect มากครับ
เฮ้ย น้ำชา
นะ
ชาหรือเหล้าเนี่ย เอ้ยแล้วอันนี้คือ
ดื่มชาเพื่อสุขภาพก่อนครับ
ไม่น่าใช่
แพรลิ่งต้องมาครับ อร่อยแบบ สุดยอดอะตายไปเลย เซตนี้นะเขาจะมีเครื่องเคียงต่างๆนะครับมาให้แบบเป็นเซตแบบนี้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นลิ้นนะครับที่เป็น special tongue ในส่วนที่หนาขึ้นมานะครับ โอ้โหได้แล้วนะฮะเปิดนะครับเปิดครับผม ลิ้นใครใหญ่กว่ากันฮะ ยิ่งหนายิ่งอร่อยเพราะว่ามันยิ่งมีแบบเหมือนไขมันแทรกแล้วก็มีแบบ texture ให้มันเคี้ยวกรึบกรึบกรึบเด็ดดวงครับเด็ดดวงจริงๆ เนื้อตัวนี้นะครับเป็น striploin เอาแค่ความสุขแค่นี้นะพอเลยและเวลาย่างเนื้อนะครับเทคนิคคือให้กลับได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นอยู่กับความหนาของเนื้อผมว่า1ฝั่งเนี่ยไม่เกิน10วิ อยู่ กินก่อนกินก่อน อุ้ย สุกพอดีเป๊ะเลยอะ พอมาถึงเนื้อตัวท็อปนะฮะคารุบิโจ ผมว่าชาเอาไม่อยู่แล้วครับต้อง pairing เลยฮะ ผมรู้เลยว่าคุณผู้ชมคิดอะไรอยู่ไม่ครับไม่ ต้องมาคิดนะฮะเรามาทำคอนเทนต์ร้านเนื้อ มันต้องแบบนี้ดิถึงจะเข้ากับคารูบิโจคารูบิโจเนี่ยจะเป็นเนื้อติดกับซี่โครงเอาจริงๆสำหรับยากินิกุเนี่ยผมถือว่า top ที่สุดนะฮะเตาพร้อมไวน์พร้อมลุยดิครับ มาครับคารูบิโจนะฮะชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆเลยนะแต่จำชื่อนี้ไว้นะคารูบิโจ อร่อยแบบโคตรคุ้มอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นร้านพรีเมียมในกินซ่าเลยนะซึ่งคารูบิโจทั้งจานนะแล้วก็ทั้งเซตนะตก 2,000 บาทเองนะและนี่คือไฮไลท์ของวันนี้นะฮะที่บอกเลยว่าอยากโดนมากๆเลยเก็บไว้กินสุดท้าย Special Beef Tongue นะฮะหรือว่า Special กิวตัง นี่ เดี๋ยวเอาลิ้นสัมผัสลิ้นหน่อย
โอ้โห ดูดดื่ม
พอลิ้นจากเนื้อดีๆมาเนี่ยหนาเท่าไหนเนี่ยมันก็นุ่มแล้วมันได้ความกรอบความกรุบแบบโอ้โห ปิดท้ายคอร์สนี้นะฮะยังคงมีผลไม้แล้วก็ไอศครีมชาเขียวอีกคุ้มมากทริปนี้ไม่จบแค่นี้แน่กับเนื้อเดี๋ยวจะพาไปรวมร้านเนื้อเด็ดประจำโตเกียวฉบับอัปเดต 2022 ลุย เจอแล้วเจอแล้วอยากกินมันก็ต้องได้กิน เขาชี้เป้ามาว่าของดีราคาดีไปดูฮะ คิวเต็ม คิวเต็มต่อคิวแป๊บ
エアコンが壊れてまして。はい。ちょっとサウナ状態なんですけど大丈夫ですか？ホットホット。
โอเค อ๋อ ฮอตโตฮอตโต
熱い熱い。
เขาบอกว่าแอร์วันนี้เสียนะครับแต่ก็โอเคโอเค
OK。Thank <laughs> you.
ได้ครับแอร์วันนี้เสียนะครับ
はい。
yes
ダブル。
double โอเค
量はダブル。
ทั้งร้านคือมีเมนูเดียวก็คือกิวคัตสึนะครับเนื้อชุบแป้งทอด ร้านคือนั่งเรียงกันมีแค่9ที่นะครับ ทั้งร้านนะฮะ มีกันอยู่2คน คนที่ออกไปรับเรานั่นน่ะคือพ่อครัวที่ทำเอง และตอนนี้ก็เดินไปเช็คบิลเอง เป็นทั้ง reception เป็นทั้งพ่อครัว เป็นทั้งคนจัดคิว แล้วก็เป็นแคชเชียร์เองด้วย One man show
Thank you.
นี่เมนไทโกะ
I'll tell you how to eat gyukatsu. Okay?
Yes.
Please refill only one time for rice bowl.
Yes. Only bottle.
Glass, only bottle glass and 1500 yen.
Okay. Yes.
One?
One and two.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> นี่ครับมาถึงแล้ว นี่คือเนื้อนะครับผมมาแบบนี้ นี่ คือถ้าเราคีบขึ้นมาปั๊บนะฮะ ถ้าเราเห็นว่ามันแดงเกินไปนะครับ เราก็เอาลงไปอย่างนี้ นี่ น้ำจิ้มก็จะมี3แบบนะครับ นี่น้ำจิ้ม โอ้โห โคตรอร่อยเลย
จริงอ่ะ
นุ่มนุ่มละลาย
เจอของดีก็
เจอของดีในซอย อร่อยมาก ผมจะลองแบบนี้เลยนะ นี่นะปาดวาซาบิลงไปหน่อย อร่อยมาก แนะนำเลย โอ้โหเฮ้ย อิ่มอร่อยแล้วก็ราคาคือแบบช็อกอะนี่เราสั่งเซตใหญ่นะ จะมีเนื้อมา2แถวนะ เซตหนึ่งตก600 บาท ราคาช็อกมาก กินเรื่องตกใจเลย ราคาเน็ตแล้วไม่มีบวกไม่มีอะไรแล้ว รู้เลยทำไมแบบคนต่อคิวกันกินน่ะ และทั้งร้านคือมีขายเมนูเดียว จบเลยทำคนเดียว เมนูเดียว อยู่ใกล้ชิบูย่ามาก เดินมาได้เลย สุดยอด คุ้มมาก โอ้แล้วตอนนี้นะเรามาอยู่ย่านชิบูย่า คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ ขนาดไม่มีนักท่องเที่ยวนะ นี่คือญี่ปุ่นล้วน 100% นะ และก็มาถึงร้านนี้นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าแอบเป็นร้านลับนิดนึงนะฮะ อยู่ชั้นบนสุดของตึกร้านนี้เพื่อนญี่ปุ่นแนะนำมาว่าชาบูเด็ดมาก ซากุโร่ ซากุโร่ร้านนี้ถึงแล้วไปลุยกันดีกว่า หิว <laughs> ชาบูอายุ 60 ปี ตอนนี้มี 3 สาขาในโตเกียวนะครับ สาขาอื่นเนี่ยเต็มหมด วันนี้ได้สาขานี้ต้องจัดครับ นี่เขาก็จะเริ่มนะครับ มีจาก appetizer ก็จะเป็นแบบสลัดมะเขือเทศ ดูดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ feel ไข่ตุ๋น โอ้นี่
お肉の説明、
ไง อ๋อ
A4 黒毛 wagyu beef。こちらが Japanese beef。で、これが。
และมื้อนี้ครับผมจัดเต็มนะฮะวันนี้ร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าทีเด็ดของเขาก็คือเนื้อนะครับเป็น selection คือจะมี A5 ที่เป็นมัตสึซากะนะ โอ้โห แล้วดูดิจัดเต็มขนาดนี้นะครับ นี่ ไปโอ้โหเนี่ยมาโดนครับผม น้ำจิ้มของเขานะเขาบอกว่าซอสงานี่คือทีเด็ดมาก แล้วก็พอนสึต่อครับ และดูกระเทียมเขานี่ กระเทียมเขาบดจนเป็นครีมเลยอะเนี่ย โอ้ยสงสารคนอยู่ข้างๆนะฮะ กระเทียมแบบนี้ กระเทียมเสร็จแล้วก็หัวไชเท้านะฮะ อ่ะมา ลุยครับ 3 2 1 พร้อมครับ ว้าว ตายสิครับ อย่างนี้ตาย นี่แค่นี้เลยนะ3 วิพอนี่ อ่ะเดี๋ยวลอง A4 บ้าง นี่แค่ A4 นะ ดูดิ A4 ก็บ้าบอมาก คือเขาเลือกเนื้อได้ดีมากจริงๆอ่ะ ร้านนี้คือบอกเลยว่าแบบไม่ได้แพงจนเกินไป ราคาคือเข้าถึงได้ แล้วก็เป็นเซตเป็นคอร์สแบบเนี้ย ให้เลือกเลย ผมลองเนื้อตัวแบบเอาง่ายๆว่าตัว basic เป็นเนื้อญี่ปุ่นตัวที่เขาแบบ selection ผมว่าน่าจะประมาณ A3 อ่ะ ตัวนี้ก็เทพมากแล้วอ่ะ pairing หน่อยนะครับ pairing ชาบูไม่ต้องไปเอาไวน์ที่แบบ body หนักมาก เอาไวน์ที่แบบกำลังดีกลางๆไวน์แดง
อ่ะชนกล้อง
อืม
Can you cook here?
Take away สรุปนะฮะร้านนี้คือ take away อย่างเดียวนะครับ สมมุติว่าอยู่แบบเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าแบบมีเครื่องทำครัวได้อะผมบอกเลยว่าต้องมาซื้อร้านนี้ดูเนื้อดิบ้าไปแล้ว